สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับก็อย่างที่บอกนะครับหนังสือเล่มนี้ทำไว้สำหรับลูกนายกโดยเฉพาะน้องไปนะครับน้องไป ถ้าคุณแม่มาจตุจักรช่วยแวะมาหาอาจารย์สมศักดิ์ด้วยจะมอบหนังสือให้นะครับเป็นหนังสือมายากลสำหรับน้องไปโดยเฉพาะหนังสือเล่มนี้ดูดีๆนะครับ ไม่มีอะไรใช่ไหมครับไม่มีอะไร แสกนะครับโอมเพียงน้องไปมาแล้วครับน้องไปเล่นมายากล เสกทีโอมเพียงตอนนี้คุณแม่มาตบมือให้น้องไปครับคุณแม่มาแล้วครับ มาตบมืออย่างไรครับตบไปน้องไป คนสำคัญห้ามลืมเลยคนนี้โอมเพียงคุณลุง มาจากต่างประเทศเลยนี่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 ยกนิ้วให้อีกต่างหาก ยกนิ้วให้น้องไปเก่งมากครับเก่งมาก อันนี้ทำไว้สำหรับน้องไปโดยเฉพาะดูดีๆนะครับภาพนี้ภาพอะไรเป็นภาพม้าใช่ไหมครับโอมเพียงกลายเป็นกบแล้ว ตัวนี้สำหรับน้องไปนะครับน้องไปจากอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรถ้าคุณแม่มาจตุจักรแวะมารับด้วยแวะมารับด้วยอยากจะไปให้ด้วยตนเองแต่ไม่รู้จะไปได้ยังไงโอเคครับผมอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรขอบคุณครับ